ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายราชนาวี ตำบลสำนักท้อน อำเภอบางฉาง จังหวัดระยอง กรมชลประทานลงพื้นที่เร่งรัดติดตามความก้าวหน้า โครงการศึกษาพัฒนารูปแบบความเหมาะสมในการเก็บกักน้ำ การระบายน้ำคลองบางไผ่และสาขา รองรับการเติบโตในพื้นที่โครงการศูนย์ธุรกิจ EEC และเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะนายสุรชาติมาลาศรีผู้อำนวยการสำนักงานบริหารโครงการกรมชลประทาน กล่าวภายหลังลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการศึกษา
ก็ใช้เทียบระหว่าง
ความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดอาคารกักเก็บน้ำในลำน้ำคลองบางไผ่และสาขา
demand supply ก็ได้ ครับเช่นบอกว่า
ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีว่าตามที่กรมชลประทานได้ว่าจ้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำโครงการศึกษาเพื่อทบทวนศักยภาพของปริมาณน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่โครงการ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบในการพัฒนารูปแบบที่เหมาะสมกับพื้นที่โครงการศูนย์ธุรกิจ EEC และเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะ และศึกษารูปแบบที่เหมาะสมในการพัฒนาคลองบางไผ่และสาขา เพื่อการเก็บกักน้ำการระบายน้ำการเติมน้ำลงสู่ใต้ดิน และการใช้ประโยชน์เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ และศึกษาหาข้อมูลเพื่อออกแบบรายละเอียด เพื่อใช้ในการก่อสร้างและจัดทำเอกสารประกวดราคาของโครงการนั้นขณะนี้โครงการดังกล่าวมีความคืบหน้าตามลำดับ โดยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการจัดประชุมปฐมนิเทศ เพื่อเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนร่วม ตลอดจนเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนแผนดำเนินงานโครงการศึกษาให้แล้วเสร็จตามเป้าหมายซึ่งความเป็นมาของโครงการเกิดจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ได้พัฒนาและขับเคลื่อนโครงการศูนย์ธุรกิจ EEC และเมืองใหม่น่าอยู่อัจฉริยะตามมติครม.ซึ่งผลการศึกษาได้มีการออกแบบเบื้องต้นในการพัฒนาทางน้ำธรรมชาติในลักษณะการปรับปรุงทางน้ำและแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อใช้ประโยชน์เป็นระบบระบายน้ำหลากและป้องกันการเกิดน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ลุ่มสองฝั่งลำน้ำรวมทั้งให้มีการใช้ประโยชน์จากปริมาณน้ำหลากอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับพื้นที่โครงการโดยโครงการดังกล่าวถือเป็นโครงการนำร่องในการบริหารจัดการน้ำผ่านการประยุกต์ใช้การแก้ปัญหาที่อาศัยธรรมชาติเป็นพื้นฐานของสกอพ.ซึ่งมีแผนเริ่มดำเนินงานเป็นระยะแรกเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มีคุณภาพและเพิ่มเสถียรภาพความมั่นคงรวมทั้งเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมอันงดงามทางภูมิสถาปัตยกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งอาจเป็นการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำลักษณะเป็นขั้นบันไดสองจุดและอาคารประกอบที่สามารถกักเก็บน้ำต้นทุนได้ปริมาณ สองถึงสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนี้กรมชลประทานยังได้ศึกษาแนวทางการออกแบบองค์ประกอบโครงการทางด้านสถาปัตยกรรมสีเขียวหรือ Green Design อีกด้วย
ขณะเดียวกันก็ ก็จะมาพยายามพิจารณาโครงข่ายน้ำจากข้างนอกเอาน้ำเข้ามาข้างในเนี่ยโครงข่ายมาอยู่ด้านด้านตะวันออกนี่นะครับ ของแผนสุดท้ายไปสร้างโรงกลั่นน้ำทะเลเป็นน้ำจืด อัตราเนี่ยฮะก็ใช้อัตราเท่านี้แหละอัตราประมาณสามล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนี่แหละนะครับก็เป็นแนวทางเลือกที่สี่ใช่ไหมครับที่เรา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับมูลค่าเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ก็ประมาณนี้เอาข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ